มาอีกหนึ่งที่ครับ ที่เลื่องลือเรื่องคุณภาพนะครับ ที่นี่เอกแทรกเตอร์อ่างทองครับ ดูรถแมคโครเยอะแยะ นี่ก็มีให้เลือกหลายคันครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น 13 ตัน หรือว่ารุ่น 20 ตันนะครับ ทั้งโคมัตสุทั้งโกเบโก้ แล้วก็ซูมิโตโมครับ แล้วก็มีแคทด้วย อันนี้เป็นรุ่น 10 นะฮะ อันนี้รุ่น 10 ที่นี่จะเก็บสีตั้งแต่เฟรมขึ้นไปเลยไอ้ตัวนี้เนี่ยรุ่น 10 นะครับ ก็จะเก็บ โอ้ เก็บเยอะอยู่นะเก็บสีเก็บรายละเอียดนะครับ อันนี้อยู่หน้าร้าน อยู่หน้าร้านของเอกแทรกเตอร์นะครับซูมิโตโม SH 210 F6 F6 มั้งเห็นติดสติกเกอร์แบบนี้ต้องเป็น F6 <laughs> แล้วก็จะมีข้างในนะครับ มีข้างในนะครับ อันนี้ซานี่ SY 1354-10 รุ่นนี้ผมมีอยู่คันนึง ก็ถือว่าสภาพเดิมๆนะครับ เดิมๆ แจ๋ว ใช้ได้อยู่สำหรับถ้าจะเอาไปทำงานเนาะเอาไปทำงานตักดิน สภาพได้นะครับ อันนี้ 313D 313D2GC นะครับ อันนี้ไม่รู้กี่ชั่วโมง ก็จะมีเยอะแหมเจอรถสวยครับ สแกนเนีย หัวลาก แล้วก็จะมีมาร์คเทนมาร์คเทนนี่น่าจะมีหลายคัน รุ่น 10 รุ่น 10บ้านใหญ่โตครับ ทางเอาพงเอาผาดเบนซ์ GTR โอ้โห เยอะแยะ อันนี้รุ่น 10 นะฮะ โอ้ อันนี้ล้อยกด้วย คันนี้ ชอบคันนี้นะครับ ชอบคันนี้ รุ่น 10 คันนี้ สวย เฟรมเดิมๆ ไม่เคยแต่ง ไม่เคยอะไรซูมิโตโมนะฮะซูมิโตโมมีอยู่ ตรงนี้มีอีกสองคัน ตรงนี้มีอีกสองคัน แล้วก็จะมีโรงซ่อมนะฮะโรงซ่อมสำหรับที่มาดูตอนแรกก็มีอันเนี้ย SK 200 Super XM อันนี้ช่วงล่างถามว่าแข็งไหมแข็ง แต่ว่าก็ต้องเก็บรายละเอียดนะครับ อันนี้ก็เก็บรายละเอียดยังไม่เสร็จ รายละเอียดก็ต้องมีออปโปสีเฟรม เพื่อไม่เห็นหลุมสนิม ที่นี่เอกแทรกเตอร์นะฮะเขาทำเขาเก็บหมด คันนี้หมื่น 16,000 ชั่วโมง สำหรับคันนี้เยอะแยะ <laughs> อันนี้ก็ บูมยาว ก็จะมีโรงซ่อมนะครับโรงซ่อมโรงทำสี โอ้โห เนี่ยกำลังทำสีกันอยู่เลย สำหรับแคท โรงซ่อมโอ้คันนี้มาจากอำนาจ ตอนนี้น่าจะ ทำฟันใหม่ ใช่ไหมรอบปุ้งกีใหม่ ช่างกำลังทำอยู่เลย อันนี้เป็นโรงซ่อมนี่ก็ซ่อมใหม่ทำใหม่ให้หมดเลย อันนี้เฟรมสวย 320 D2 เอ๊ะคันนี้ก็ได้มั้งเนาะแต่ว่ากินน้ำมันไหมแค่นั้นแหละ ตัวนี้ทำใหม่ พ่นใหม่น่าจะบุบเข้าไป มันน่าจะบุบแหละ ก็จะมี XM อีกหนึ่งคัน เฮ้ยลูกพี่เขากำลังล้างอยู่เลยโอ้นั่งสูงเลยพี่ <laughs> โอ้อยู่ใน ข้างในครับกำลังล้างอยู่ Super XM ตอนนี้เปลี่ยน roller ใหม่ แต่ว่าแคเรียเดิม นั่งสูง แล้วก็จะมี ฮิตาชิ คันนี้โอ้ใหญ่มากแขนยาว อันนี้เป็น210 LC บูมยาว ที่นี่ก็ใหญ่มากใหญ่มาก อันนี้ รุ่น10กำลังทำสีอยู่เลย อันนี้เขามีการทำสีเฟรมนะ เก็บสีเฟรม เพื่อ ไม่ให้เป็นสนิม พอเก็บอย่างนี้แล้วมันก็ดูไม่ออกนะว่าสนิมกินไหม ดูไม่ออกเลย ก็ต้องพิจารณานะครับในการซื้อรถมือสองเนี่ยมันต้องดู เยอะๆหาดูเยอะๆรังผึ้ง ก็มีรอยล้มหน่อยๆอันนี้รุ่น10รุ่น10จากอาริยะปุ้งกีก็ ทำสีแล้วเรียบร้อย อ๋อ นี่คือคร่าวๆ นะครับ นี่คือที่ขายรถมือสองอีกแห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อลือชาสำหรับผู้ที่อยากจะมาซื้อนะครับ ผู้ที่อยากตามหารถมือสองนะครับ บ่ว่าสิเป็นโกเบโก SK 200 หรือว่าสิเป็นซูมิโตโม SH 210F แล้วก็มีแคทนะ มีที่นี่น่าจะเน้นๆ อยู่สามยี่ห้อ ซูมิโตโมเห็นสามคัน แล้วก็มีโกเบโกอยู่หลายคัน แล้วก็มีแคทนะครับ แล้วก็จะมีโคมัตสุ ก็น่าจะ แต่ว่าคันนี้คงไม่ขายแล้วมั้ง สแกนเนียเนี่ย <laughs> เห็นพี่แกเพิ่งได้มาใหม่คันนี้ เอ้า ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากมาซื้อที่เอกแทรกเตอร์ก็ลองกดเข้าไปใน Google Map นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าเอกแทรกเตอร์นะครับ เดี๋ยว Google Map จะพามาเอง เรามาถึงแล้วนะครับ ก็จะมีสินค้าอยู่ประมาณนี้ ให้ได้เลือกชม ได้รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปพี่น้อง โชคดีมีชัย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ